สวัสดีครับ วันนี้พามาชมในส่วนของแบตเตอรี่ deep cycle นะครับขนาด 150 แอมป์นะครับที่เห็นอยู่ตรงด้านหน้านี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของผลในส่วนของการเริ่มก่อนทำนะครับ แล้วก็ผลในส่วนของการหลังทำนะครับ จาก 4 ลูกเนี่ยคือทำการฟื้นขึ้นมาได้จำนวน 3 ลูกนะครับ ลูกแรกลูกเนี้ยตัวเนี้ยก็คือ เนี่ยเริ่มมาทำตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนนะครับ ลูกนี้ก็คือทำไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของลูกถัดมานะครับ เดี๋ยวนับเป็นทีละลูกนี่นะครับลำดับที่ 2 นะครับ ค่าเดิมนะครับ วันที่ 7 มิถุนายนนะครับ 25 CCA 9.21 โวลต์นะครับ 96.65 มิลลิโอห์มนะครับนี่ลูกที่ 2 ค่าเดิม นะครับ 8.62 โวลต์นะครับ นี่ลูกที่ 3แล้วก็ลูกสุดท้ายลูกนี้นะครับ อยู่ที่ 5.95 โวลต์นะครับ นี่คือค่าก่อนทำทีนี้ผมจะมาลองวัดในส่วนของค่า CCA ค่า แรงดันแบตเตอรี่ แล้วก็ค่าความต้านทานนะครับ ให้ดู เดี๋ยวขอหยิบตัว ในส่วนของ เครื่องทดสอบสักครู่นะครับ จะถอด เครื่องชาร์จออกนะครับ เดี๋ยวปลดเครื่องชาร์จออกก่อน ได้ไม่เกะกะ ลองดูไล่ทีละลูกเลยนะครับ ไล่จากทางซ้ายมือนะครับ ไปขวามือเลย คีบขั้วลบ คีบขั้วบวก ครับ มาดูค่ากันนะครับ ว่าพลิก นี่นะครับ เทียบกันให้เห็นค่าก่อนทำแล้วก็ค่าหลังทำนะครับ เดี๋ยวซูมให้สักครู่ครับ นี่นะครับ ก่อนทำอยู่ที่ 5.95 โวลต์ หลังทำนะครับ อยู่ที่ 460 CCA 12.88 โวลต์ 6.54 มิลลิโอห์มนะครับ กู๊ดแบตเตอรี่เรามาชมกันลูกต่อไปนะครับ นี่นะครับ ลูกถัดมา ลูกนี้จะอยู่ที่ 530 CCA นะครับ 12.81 โวลต์ 5.66 มิลลิโอห์มนะครับ กู๊ดแบตเตอรี่แล้วก็ลูกสุดท้าย นะครับ ทดสอบในส่วนของค่าให้ดูก่อน แล้วก็จะวัดค่าน้ำให้ดูนะครับ หลังจากที่ทำ ลูกนี้ค่าเดิมอยู่ที่ 8.62 โวลต์นะครับ ค่าล่าสุดอยู่ที่ 490 cca 12.88 นะครับ 6.10 มิลลิโอห์ม good battery นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาวัดค่าน้ำของแต่ละลูกให้ชม ลูกที่ 1 นะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาสักครู่เดี๋ยวขอพักไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ครับมาต่อกันนะครับทีนี้เปิดฝาเอาไว้แล้วอ่ะทีนี้ลองลูกทางซ้ายมือก่อนนะครับ จะวัดค่าน้ำให้ดูก่อนมานะครับลูกนี้ก็คือ ไอ้ทุกลูกนะครับส่วนใหญ่ก็คือน้ำค่าน้ำมาจืดนะครับ ผมทำการ ปรับค่าน้ำนะครับชาร์จกระตุ้นไป ด้วยกันก็คือประมาณ5รอบนะครับในการปรับค่าน้ำ ชาร์จด้วยกระแสนะครับ 10% ของแบตนะครับต้องใช้ให้เวลาเขาหน่อย นะครับนี่คือค่าล่าสุดนะครับ อยู่ที่ 1,250 นะครับช่องที่1ช่องที่2ครับ ประมาณ 1,250 นะครับตอนนี้ก็คือน้ำกับค่าน้ำกลับมาปกติทุกช่องแล้ว อ่ะชมกันดูก่อนนะครับ ช่องที่3ครับ ช่องที่4ครับ นี่นะครับ 1,250 ช่องที่5ครับ ช่องที่6ครับ นี่นะครับ 1,250 ถึง 1,260 โดยประมาณนะครับ ทีนี้เรามาชมกันลูกที่2ต่อนะครับ ครับผม 1,250 ช่องที่2ครับ 1,250 นะครับ ช่องที่3ครับ 1,250 ครับ ช่องที่4ครับ 1,250 ครับ ช่องที่5ครับ ช่องที่5นี้จะเข้มขึ้นมานะครับ 5 6 1,270 ครับ ช่องที่6ครับ 1,250 ครับ ทีนี้มาดูลูกสุดท้ายนะครับ จะรกๆหน่อยนะครับพอดีแบตเก่าที่เสื่อมไปแล้วบ้างก็ยังไม่ได้ขาย นะครับ 1,250 ครับ 1,250 ครับช่องที่2ช่องที่3นะครับ 1,250 ครับ ช่องที่4ครับ 1,250 ครับ ช่องที่5ครับ 1,250 นะครับ ลืมเปิดไว้ช่องหนึ่งสักครู่นะครับ โอ้โหปิดแน่นเลย โอเคครับช่อง สุดท้ายนะครับช่องที่6 1,250 นะครับ ในส่วนของแบต deep cycle นะครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับอย่าใช้ในส่วนของกระแสที่สูงแค่ 10% ของแบตก็พอ พอน้ำเริ่มเข้มเราก็ปรับค่าน้ำนะครับชาร์จเข้มปรับน้ำชาร์จเข้มปรับน้ำนะครับตรงนี้ก็คือใช้ก็คือ จากที่ทราบมาก็คือลูกค้าใช้งานโหลดหนักนะครับก็เลยทำให้แบตนะครับน็อกไป จากในระบบก็คือเป็น 48 โวลต์แต่ก็คือตอนนี้ก็ทำได้มาทั้งหมด 3 ลูกนะครับก็คือฟื้นได้ไม่ขึ้น 1 ลูกจากสาเหตุนะครับที่ฟื้นไม่ขึ้นก็คือเซลล์นะครับขาดไป 1 ช่อง ก็เลยไม่สามารถยืนโวลต์ได้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ